สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาสุขศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์ของเพศชายค่ะ ระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะคะ แบ่งออกเป็นอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในค่ะ อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกนะคะ ของเพศชาย อวัยวะแรกนะคะ คือองคชาตค่ะ 2 ถุงอัณฑะ องคชาตนะคะทำหน้าที่ในการนำพาอสุจินะคะ ผ่านเข้าสู่ปากมดลูกเพื่อทำการปฏิสนธิค่ะ ถุงอัณฑะนะคะทำหน้าที่ในการรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมต่อการสร้างอสุจิ ต่อไปเรามาดูอวัยวะภายในกันนะคะ อวัยวะภายในนะคะ ประกอบไปด้วย 1. ท่อนำอสุจิค่ะ 2. ท่อปัสสาวะ 3. กระเพาะปัสสาวะนะคะ 4. ถุงสร้างน้ำอสุจิ 5. ต่อมลูกหมาก 6. ต่อมคาวเปอร์ 7. หลอดเก็บอสุจิ 8. อัณฑะค่ะ ท่อนำอสุจินะคะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอสุจินะคะ เข้าสู่ท่อปัสสาวะค่ะ ถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะคะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงอสุจิค่ะ ต่อมลูกหมากนะคะทำหน้าที่ในการสร้างสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆนะคะลดความเป็นกรดนะคะ ในท่อปัสสาวะและช่องคลอดค่ะ ต่อมคาวเปอร์นะคะทำหน้าที่ในการสร้างสารหล่อลื่นนะคะ เพื่อผสมกับอสุจิค่ะ หลอดเก็บอสุจินะคะทำหน้าที่ในการเก็บพักตัวของอสุจินะคะ ชั่วคราว เพื่อให้อสุจินะคะเจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ อัณฑะนะคะทำหน้าที่ในการผลิตอสุจิและสร้างฮอร์โมนเพศชายค่ะ ฮอร์โมนเพศชายตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเทสโทสเตอโรนค่ะ ปกตินะคะ การหลั่งอสุจิในแต่ละครั้งนะคะ จะมีปริมาณ 3-5 มิลลิลิตรนะคะ โดยจะมีอสุจินะคะ ประมาณ 300-400 ล้านตัวนะคะ หากมีจำนวนอสุจิที่น้อยกว่านี้นะคะ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นหมันได้ค่ะ อสุจินะคะ เมื่อเข้าไปสู่ช่องคลอดของเพศหญิงแล้วนะคะ จะมีชีวิตนะคะอยู่ได้ประมาณ 48 ชั่วโมง สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วนะคะ 3 มิลลิเมตรต่อนาทีค่ะ โดยการว่ายน้ำนะคะ และจะเคลื่อนที่นะคะไปท่อนำไข่ใช้ระยะเวลาประมาณ 30-60 นาทีค่ะ สรุปบทเรียนนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะคะ แบ่งออกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกและภายในนะคะ โดยมีหน้าที่ในการทำงานแตกต่างกัน และมีความสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์อย่างมากค่ะ